Yaris The Presenter 2014 เปิดรับสมัครถึง 30 เมษายนนี้ทาง www.yaristhepresenter.com
คนที่ใช่อาจเป็นคุณ
โอ้ยมาถึงหน้าร้านสักท
เย้
ี
TOYOTA Moving Around ทั้งทีนะคะก็มาอยู่เกาะสีชังแล้วเนี่ยเราต้องมาทานอะไร
ครับผม ทานสเต็กสิครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ต้องบุฟเฟ่
ไม่ใช่สิแหมทานอาหารทะเล
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
เอาเหรอ
อาหารทะเลนี่แหละครับซึ่งเขาก็แนะนำร้านนี้นะ
ถูกต้องนะคะ กับร้านที่มีชื่อว่าครัวไอทะเลเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ อาหารทะเลสดมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆด้วย
งั้นคุณผู้ชมครับอย่ารอช้าตอนนี้เราสองคนหิวมากๆแล้ว
ไปเลยเหอะไปวิ่ง และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านอาหารที่เป็นที่เลื่องชื่อนะคะ ของเกาะสีชังมากๆเลยนะคะ
ครับ
กับร้านครัวไอทะเลนั่นเอง แล้วเราก็อยู่กับพี่นาซึ่งพี่นาก็เป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ด้วย สวัสดีค่ะพี่นา
สวัสดีครับพี่นาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่นาแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะชื่อวรรณาคันธจันทร์นะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวไอทะเลอยู่ที่เกาะสีชัง
ก่อนอื่นผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าวันนี้มาทำอะไรนะคือ
อืม
มาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วตอนนี้หิวมากๆเพราะว่าทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายไปเล่นบานาน่าโบ๊ทมานะครับแล้วก็ไปพายเรือคายักด้วยแล้วก็ไปดูสะพานชื่อดังใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ พายเรือคายัก สะพานอัสดาง
สะพานอัสดางนะครับโอ้โหก็เลยหิวมากวันนี้
อืม ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ก็ร้านของพี่นาเนี่ยเป็นร้านอาหารสไตล์ไหนแล้วก็เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่นา
ที่นี่เป็นร้านอาหารสไตล์ของอาหารทะเลสดเพราะของเราอยู่ติดกับทะเลและเราเปิดมา
ครับ
อืม
ที่นี่มาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้ว
แล้วหมายถึงว่าวัตถุดิบที่ใช้ก็คือ
สดใหม่
มาจากทะเลเรา
หาจาก ทะเลเราเนี่ยนะฮะ
จ้ะ ของเรามันเป็นเรือประมงเล็กเราจะออกกลางคืนแล้วเข้าเช้าของเราถึงจะสด
ครับ
อืม
ไงเราจะได้ทุกวันเรา
อ๋อ
ได้ทุกวันเลย
ได้อาหารทะเลสดทุกวัน
มากันทุกวันเลย
ไม่ว่าจะเป็นปูเป็นหมึกอะไรเงี้ยเราจะออกทุกวันแต่กุ้งเรา
ครับ
ค่ะ
ยังไม่มี
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรเราเน้นปูค่ะ
เออเน้นปูเน้นปลา
แต่อันนี้ก็เป็นตัว confirm เลยนะครับว่าคือเนี่ยทะเลอยู่แค่ตรงนี้เอง
สดมากๆใช
ใช่
่
คือนี่เราติดแล้วเดินไม่กี่ก้าวนี่นะครับแปลว่าสดจริงๆเลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับเรามาพูดถึงเมนูแนะนำกันบ้างดีกว่าครับ
เมนูเด็ดของร้านนี้
มีสดๆขนาดนี้อะไรบ้างครับ
ถ้าที่นี่นะคะก็เราก็จะเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเดือนนี้นะคะเราจะแนะนำให้เป็นหอยฟันกระต่ายหอยฟันกระต่ายจะมีเฉพาะที่เกาะสีชังที่อื่นจะ
เฮ้ย
ใจยะ
ไม่มี เนื้อคล้ายๆหอยเชลล์แต่เยอะกว่าหอยเชลล์แล้ว
เยอะ
โอ้โ
ก็จะมี
หอยเชลล์
ห
ปีหนึ่งจะมีประมาณ4 เดือนของเกาะสีชัง
จริงเหรอคะ โอ้โหแสดงว่าพวกเรา
โอ้โห exclusive มาก
ค่ะ
โชคดีมากๆเลยอ่ะ
ใช่
จะมาช่วงนี้จะได้ทานหอยฟันกระต่าย
ก็คือหมายถึงเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะ
ใช่ถ้าน้ำลงกลางวันเนี่ยถึงจะได้เพราะว่าหอยฟันกระต่ายจะอยู่น้ำลึก
ว้าว นี่แค่2เมนูนะครับ ก็โอ้โหทำให้ท้องร้องแล้ว มีเมนูแนะนำอะไรอีกไหมฮะ
อืม
อีกอันเป็นหมึกแดดเดียวหมึกแดดเดียวนี่จะมีเฉพาะที่ Ko Sichang ที่อื่นจะเป็นพวกหมูพวกเนื้อแต่ของเรา
อ๋อใช่
ค่ะ
หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
แต่เราไม่เน้นเราจะเน้นเป็นหมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียวเออ
แปลกนะ
เออ
ไม่เคยได้ยินอีกแล้ว
มันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยไหมคะ
อร่อย ใช่ใช่มันเป็นหมึกสดเราตากแป๊บเดียว
อืม
อืม
และมีแค่ที่นี่ที่ Ko Sichang ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โหอย่างนี้
โอ้โห
อืม
เราต้องซื้อกลับบ้านค่ะ
มาถูกร้านแล้ว
ถูกต้องเลย
อ่า
อีกเมนูหนึ่งก็เป็นหมึกไข่หมึกไข่หมึกที่มีไข่เยอะๆนะแล้วก็ผัดกับไข่เค็ม
ค่ะ โอ้ยมันไข่เค็ม
มันจะได้ความหวานแล้วก็ความมันของไข่เค็ม
โอ้ย
หิวมากแล้วค่ะพี่นาตอนเนี้ย
โหนี่คือที่ได้ยินมาก็คือ 4 เมนูนะครับซึ่ง
ค่ะ
2 เมนูเนี่ยก็เป็นเมนูแบบ Exclusive ที่เกาะสีชังเท่านั้น
มากๆ ใช่ก็คือหากินที่อื่นไม่ได้เลยนะคะคือต้องมาที่นี่แล้วเราโชคดีจริงๆเพราะหอยฟันกระต่ายนี่แบบ4
ครับ
เดือนอะ
ใช่มีแค่4 เดือน
ครับนั่นน่ะสิฮะ งั้นพี่นาครับ บอกตรงๆเลยนะครับ
หิว
รบกวนพี่นา 4 เมนูนี้จัดมาให้เราสองคนหน่อยได้ไหมฮะ
ขอด้วยเหมือนกัน จัดเต็มเลย
ได้จ้ะแป๊บหนึ่ง
ได้นะครับ ต้องขอบคุณพี่นามากๆเลยนะคร
ขอบคุณ
<laughs>
ับ
มากค่ะพี่นา
จ้า
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
<laughs> สุดยอดแล้วใช่ไหมยังไม่ได้ทานเลยแต่หน้าตาน่าทานมากนะครับ เมื่อกี้ที่เราแนะนำกันไปเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราแล้วแถมพี่นาใจดีเหลือเกินครับ
ค่ะ
แถมมาให้อีกตั้ง
อืม
2 เมนู
จัดเต็มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่านะว่าแต่ละเมนูมีอะไรบ้าง
ดีครับ
ครับมาเริ่มที่ทางด้านนี้นะคะอันนี้เป็นเมนูพิเศษเลยนะเป็นน้ำพริกไข่ปู
ครับ ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พูดไวนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
หน้าตาน่าทานมากเลย
น่าทานจริงๆนะคะแล้วทางด้านนี้นะคะเป็นปลาหมึกสดๆที่เอามาตากแดดเรียกว่าปลาหมึกแดดเดียว
<laughs> ครับ ปลาหมึกแดดเดียวไม่เคยได้ยินที่ไหนใช่เคยได้ยินหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวแบบที่พี่เขาบอกเลยนะ
ไม่เคยได้ยินอ่ะ ใช่ ไม่ไหวอ้าว
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะใจเย็นๆลูก
หลอกจับมืออ่ะ
<laughs> ทำอย่างนี้ไม่ถูกเลย <laughs>
โอ้โห แบบแย่มากๆอ่ะมาแนะนำกันต่อดีกว่านะคะอันนี้นะคะเป็นปลาหมึกไข่เอาไปคลุกกับไข่เค็มก็คือปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วแบบสีน่าทานมากๆอ่ะ เอาซ่อมมีขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยกินเลยเหรอ
กินเลยอ่ะแบมพูดต่อ
อ่ะเรามาดูอีก2เมนูทางด้านนี้กันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ต้มยำทะเล
ค่ะ ใช่แล้วนะมีกุ้งมีหอยมีปูมีโอ้ยทุกอย่างครบอยู่ในนี้น่าทานมากๆนะคะ
นี่นะฮะ ใช่ครับต่อมาที่เมนูนี้นะฮะที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ก็คือปลากระพงทอดน้ำปลานั่นเอง
ค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็นเมนูที่อิงชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็
เมนูเด็ดจริงๆนะฮะ
ที่พิเศษที่นี่นะคะเขาก็วัตถุดิบสดใหม่มากๆเลยปลาเนี่ยจับเมื่อคืนปุ๊บเมื่อเช้าเราได้กินเลย
จริงครับแถมมาพร้อมกับน้ำยำอีกด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
และมาถึงเมนูไฮไลท์นะฮะที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของไฮไลท์เลยครับเพราะว่าหาได้แค่ที่ Ko Sichang เท่านั้น
ถูกต้องนะคะแล้วมีระยะเวลาแค่4 เดือนเท่านั้นน่ะ
ต่อปีนะฮะ
ถูกต้องคือถือว่าเราโชคดีมากๆนะคะกับ
แน่นอน
หอยฟันกระต่ายผัดฉ่า โอ้โห คือเมื่อกี้นะพี่นาบอกว่ารสชาติคล้ายๆกับหอยเชลล์แต่ว่ามันจะหนึบๆแล้วมันจะอร่อยยิ่งกว่าอีก
แล้วตัวมันใหญ่กว่าด้วยไง
ใช่นี่
เนี่ยโอ้โหอิงจ๋า โอเคงั้นไม่รอช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองชิมกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับ กรอบๆเลยนะ
กรอบเลย
โห ทำไมอยู่นอกกล้องไม่เคยเป็นแบบนี้เลยคะ
ตามที่พี่เขาบอกไปเลยความเค็มกำลังดี
เลิศมากเลยอ่ะ
มันสุดอ่ะ
ไข่ปูเน้นๆเลย
อร่อยมากๆเลยจอร์จ
เจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลย
ซาร่ามันเยี่ยมมากเลย
ทำไมเสียงเธอเหมือนอย่างนี้ล่ะ
เออ
ขอฝาก Ko Sichang ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเกาะสีชัง ก็อย่าลืมแวะร้านครัวไอทะเลนะคะ จากท่าเรือขึ้นมานิดเดียวเองค่ะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวันนะคะ
นี่นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับของรายการ TOYOTA Moving Around ครับ
ค่ะจะบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจมาก ๆ นะ
ใช่
ถึงแม้ว่าอิงจะต้องขับรถไปรับแบมถึงสุวรรณภูมิแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรก็คุ้มนะเราได้ไปเที่ยวเกาะกัน
คุ้มมากได้เที่ยวเกาะภายใน 1 วัน จริง ๆ แล้วยังไม่ครบวันด้วย กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะฮะต้อนรับเราอยู่ที่ Ko Sichang นั่นเองครับ
ค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องประวัติศาสตร์นะฮะเล่นกิจกรรม adventure หน่อย
Banana boat
แล้วมี kayaking ด้วย
ถูกต้องนะคะแล้วก็ได้ทานอาหารทะเลอร่อยๆนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าขับรถแค่ 3 ชั่วโมงจากกรุงเทพจะได้มาเจอทะเลที่สวยขนาดนี้
แน่นอนครับ คือแล้วเมื่อวานเนี่ยผมอยู่ญี่ปุ่นไง
ค่ะ
คือหลังจากได้เที่ยวนู่นนี่นั่นมาแล้วนะ ผมรู้สึกว่าไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวไหนเจ๋งเท่าสถานที่ท่องเที่ยวของไทยเรานี่แหละฮะ
โอ้โห เห็นด้วยมากๆเลยนะ เที่ยวที่ไหนก็ไม่อบอุ่นแล้วก็อุ่นใจเท่าบ้านเราแล้วจริง
อันนี้ confirm ครับ ก็สามารถพบกับเราได้นะฮะทุกวันอาทิตย์ครับ กับรายการ TOYOTA Moving Around ครับ1ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม
ๆ ใช่แล้วนะคะ ทางช่อง M Channel นั่นเอง แต่ว่าวันนี้อิงกับแบมต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Pump up the volume, pump up the volume.
Baby, it's alright now, you ain't gotta blow for me. If we go Dutch, you can still touch my love, it's free. We can.